สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดียังนักกีต้าร์มือใหม่ด้วยนะฮะทุกคนเชื่อหรือไม่ครับว่ายังมีคนที่เล่นกีต้าร์มา4ปี5ปีแล้วแต่ยัง ก้าวไม่ผ่านพ้น step มือใหม่ step มือใหม่ในที่นี้ก็คือตีคอร์ดยังไม่ได้เป็นจังหวะบางเพลงก็ไม่สามารถตีคอร์ดได้ ไอ้เรื่องของการตีคอร์ดเนี่ยนะฮะแน่นอนว่ามันเป็น basic พื้นฐานที่นักกีต้าร์มือใหม่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ จริงๆแม้ว่ามันจะมี รูปแบบการตีคอร์ดที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่นะการที่เราจะเล่นเพลงให้มันได้เนี่ย บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ สไตล์การตีคอร์ดให้มันเยอะแยะอะไรมากมายอันนี้เราไม่ได้พูดถึงต้นฉบับนะครับนะบางทีต้นฉบับอาจจะตีคอร์ดประมาณนี้สมมุตินะฮะ อันนี้มือใหม่อาจจะมองว่ายากเอ๊ะไอ้จุบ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 นี่มันคืออะไร ไอ้ซอยนิ้วไปขึ้นลงขึ้นลงนี่มันคืออะไรนะฮะแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าดีดแบบนี้ก็ได้ นะครับไม่ต้องมาจับคอร์ด G แบบนี้ จับคอร์ด G นอกไม่ต้องมาทำเสียงบอร์ดไม่ต้องมาปึดปึดปัดปัดทั้งนั้นนะฮะเป็นแบบเดียวกันนะครับคำว่าแบบเดียวกันหมายความว่า tempo ของจังหวะจะอยู่ในจังหวะแบบเดียวกัน เห็นไหมครับนี่ก็คือเป็น ผลลัพธ์ของคำว่าคนที่ฝึกแล้วก็คนที่เล่นมาแล้ว กำลังจะก้าวผ่าน step มือใหม่ไปผมเชื่อว่าถ้าเล่นได้ในระดับนี้ก็คงไม่นานเกินรอนะฮะสามารถที่จะแบบว่าโอเคนะฮะเรียกตัวเองว่าไม่ใช่นักกีตาร์มือใหม่ แต่คำว่าไม่ใช่นักกีตาร์มือใหม่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องเล่นเทพได้ทุกเพลงเล่นเพลงยากๆได้จะต้องมีวงเป็นของตัวเองมีผลงานไม่ได้ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่า เราอยากจะเล่นเพลงไหนถ้าเปิดหนังสือเพลงทุกวันนี้อาจจะไม่มีหรือเปล่าหรือว่ามีอยู่นะฮะ เปิดแท็บเล็ตเปิดเน็ตเปิดมือถือออกมาแล้วก็เล่นไปเลยนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสว่าต้นฉบับเขาตียังไงอาจจะเป็นจังหวะการเล่นขำๆเล่นเฮฮาปาร์ตี้อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะแต่ 4-5 ปีของนักกีตาร์บางคนที่เรียกว่าสูญเปล่าไปทั้งที่เขาบอกว่าเขาก็ฝึกเขาก็หัดอยู่เนี่ยแต่ทำไมมันยังไม่ไปไหนเนี่ย ผมมาลองวิเคราะห์ดูแล้วครับมันน่าจะมีสาเหตุอยู่ประมาณ 2-3 ข้อไม่ถือว่าเยอะนะฮะสาเหตุเมนหลักๆเลย หนึ่งก็คือเขาอาจจะไม่เคยโชว์ฝีไม้ลายมือให้ใครได้ฟังเลย 2ก็คือ มันจะเป็นเหตุผลต่อเนื่องกันก็คือไม่เคยเล่นให้ใครฟังแล้วทีนี้แล้วก็เล่นให้ตัวเองฟังอย่างเดียวแล้วก็คิดไปเองว่าสิ่งที่ตัวเองเล่นเนี่ยมันถูกต้องการดีดแบบนี้เรามันเข้าจังหวะแล้วมันไม่ช้ามันไม่เร็ว นะฮะ 2ก็คือ3ก็คือ นอกจากไม่เคยเล่นให้ใครฟังนอกจากเล่นให้แต่ตัวเองฟังอย่างเดียวเนี่ย ยังไม่เคยไปร่วมเล่นกับใครเลย นะครับยังไม่เคยไปหาเพื่อนมาแจมหรือว่าไปแจมกับเพื่อนยังไงก็แล้วแต่ นี่นะครับมีแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือ ยังไม่เคย มันก็ เหมือนข้อ1ข้อ2นะฮะก็คือยังไม่เคยเอาสิ่งที่ตัวเองเล่นที่ตัวเองฝึกมาเนี่ยนะครับไปส่งต่อไปให้อีกคนหนึ่งฟังแล้วให้ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาได้รับคำติชมออกมายังไม่เคยมันก็จะกลายเป็นว่า ไอ้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย คงถูกแล้วมั้งคงใช่แล้วมั้งนะตามจริงมันใช่ไม่ใช่นะก็คือถ้าตราบใดที่ คุณยังไม่ได้รับ feedback จากคนอื่นแล้วคุณมัวไปคิดเองเนี่ย ผมว่านั่นแหละฮะคุณกำลังหลงทางตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับผมเรื่องราวตรงนี้นะฮะที่ มีบางคนนะครับที่โพสต์ในกลุ่มใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีขอคำปรึกษาก็จะมีคนนั้นคนนี้นะครับไป เรียกว่าให้ข้อแนะนำ กับเขานะฮะแล้วก็พยายามสอบถามบางคนบอกว่าฝึกยังไงอ่ะทำไม 4-5 ปีถึงเป็นแบบนี้ผมฝึก4 เดือน 5 เดือนนะครับ3 เดือน 2 เดือนบางคนฝึกเดือนเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นไปได้เลยนะฮะทุกคน ดังนั้นวันนี้ผมไม่มีแบบฝึกหัดมาให้นะครับผมก็จะพูดเยอะพูดมากตามสไตล์ของตัวเองนี่แหละแต่เชื่อว่าสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปเนี่ยทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้จริงได้แน่นอนนะฮะ ผมไม่อยากให้มีโมเมนต์อย่างนี้บ่อยนะครับกับการที่ตั้งหลายปีขนาดนี้คุณยังตีคอร์ดไม่เข้าจังหวะยังตีคอร์ดอยู่หลงอยู่เลยนะฮะ step แรกเลยนะครับในสิ่งที่ผมเล่ามา 4-5 ข้อเนี่ยนะครับที่มันอาจจะเป็นหนึ่งในหนทางที่พาคุณหลงทางเนี่ยคุณจะต้องเพิ่มความกล้าให้กับตัวเอง คุณจะต้องดึงตัวเองออกมานะฮะอย่าบอกว่าหน้าตาไม่หล่อไม่กล้าเล่นให้ใครฟังอย่าบอกว่าร้องเพลงเสียงไม่ดีไม่กล้าร้องให้ใครฟัง อย่าบอกว่าติดนู่นติดนี่อย่ามีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะผมเชื่อว่าไม่มีมนุษย์โลกคนไหนหรอกนะครับที่อยู่ในถ้ำคนเดียวนะ คือไม่มีใครร้องขอให้คุณ เล่นให้ฟังไม่มีใคร อยากที่จะแบบฟังเสียงร้องเสียงกีตาร์ของคุณคุณยัดเยียดให้เขาเลยนะฮะไม่ใช่เรื่องผิดผมย้ำนะครับยัดเยียดแบบไหนยังไงบ้าง ถ้าคุณอยู่ในที่ทำงานนะ เวลามีปาร์ตี้มีอะไรต่างๆเนี่ยคุณตั้งใจไว้เลยนะครับคุณตั้งใจไว้เลยว่า เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ กินเหล้ากันสุดสัปดาห์นี้ฉันจะต้องไปเล่นเพลงนี้ให้กับพวกนั้นฟังเพื่อนร่วมงานฟัง อาจจะ fix มาสัก2เพลง3เพลงก็ได้ไม่ต้องเอาเยอะนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ให้การบ้านกับตัวเองนะครับเพิ่มไฟให้กับตัวเอง อาจจะไปซ้อม ซะก่อนในFacebook แฟนใน Facebook กลุ่มเนี่ยต่างๆมากมายนะครับมีนักกีตาร์มือใหม่หลายคนที่ผมเห็นบางคนร้องไม่เข้าคีย์เลย บางคนดีดไม่เป็นจังหวะกีตาร์ไปทางคนไปทางแต่ เชื่อไหมฮะหลายๆคนก็ใจสู้กัดฟันนะครับนะผมฟังแล้วบอกตามตรงนะครับว่าผมขำเฉยๆคำว่าขำไม่ได้ขำแบบเยอะๆนะครับ ผมขำว่าเฮ้ยนี่จะไม่รู้ว่า เราร้องไม่เข้าคีย์จริงเหรอนี่จะไม่รู้ว่าเราดีดไม่เข้าจังหวะจริงเหรอนะครับผมขำแค่ในมุมน่ารักตรงนั้นแต่ในสิ่งที่ผมชื่นชมก็คือกล้าความกล้าที่จะแบบว่าดึงตัวเองขึ้นมา ถูกไม่ถูกช่างมัน พอทำได้แบบนี้ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามันจะมีคนที่เข้ามาผมเชื่อว่ามีไม่ถึง 5% นะครับที่จะเข้ามาบูลลี่นะ ส่วนมากทุกคนก็จะมาแบบว่าแซวๆขำๆนะครับอาจจะแบบว่าขำๆมาในมุมน่ารักเหมือนกับผมนี่แหละแล้วก็ นอกเหนือจากนั้น 80% ขึ้นไปให้กำลังใจ นะ มันแตกต่างจากคุณฝึกคนเดียวนะครับคุณฝึกคนเดียวคุณไปถามใครล่ะ บางทีคุณขี้อายอย่างที่ผมบอกไปนะว่าคุณจะต้องปลดล็อกตัวเองนะก็ปลดความอายออกไป ผมเชื่อนะว่าบางคนใช้วิธีนี้บางคนไม่กล้าโชว์แต่มาถาม ใช้วิธีการเล่าไม่อยากจะดีดลงมานะฮะสมมติว่าตีคอร์ด G ถ้าดีดเข้าจังหวะจะเป็นประมาณนี้ ดีดไม่เข้าจังหวะจะเป็นประมาณนี้ อะไรประมาณนี้มันก็จะมีช้าบ้างเร็วบ้างมันไม่สม่ำเสมอใช่ไหม บางคนตั้งคำถามโดยที่ไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูเพราะว่าอาย นะฮะอาจจะกลัวโดนล้อโดนอะไรเงี้ยบอกว่า ตีคอร์ดจะตียังไงให้เข้าจังหวะครับอย่างนี้ใช่ไหม นะฮะจากคอร์ด G ไปคอร์ด E minor ผมติดปัญหาตรงการเลื่อนนิ้วผมจะเลื่อนยังไงให้มันเร็วขึ้นผมจะเลื่อนยังไงให้มันพอดีกับจังหวะ เนี่ยมันจะมีในแบบนี้ ซึ่งถามว่า มันเป็นประโยคที่บอกเล่าเนี่ยคุณก็พูดเองเออเองนะครับว่านั่นคือปัญหาแต่ความจริงบางทีมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้เพราะว่า คุณยังเป็นมือใหม่อยู่เลยนะครับคุณยัง อาจจะใช้การสื่อสารที่มันไม่ถูกกับปัญหาที่คุณเจออยู่ นะฮะคนที่ไม่เห็นคลิปก็จะแบบว่าไม่ใช่ความผิดของเขานะครับคนที่ไม่เห็นคลิปก็จะ ให้คำแนะนำไปว่าอ๋อจาก G ไป E minor เนี่ยคุณก็แค่ใช้วิธีเลื่อนถลายยกออกปุ๊บนะครับแล้วก็เอานิ้วนางมาจิ้มลงไปบนสาย4ไปที่2เนี่ย G เห็นไหม เนี่ย แต่บางทีปัญหานี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาของคุณก็ได้ แต่คุณเข้าใจไปเองไงฮะว่ามันน่าจะใช่ไงคือบอกว่าเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันแล้วก็เออเองพูดเองเออเองคิดเองไปไงนะฮะคนอื่นไม่รู้ก็อาจจะบอกงี้แต่บางทีปัญหาของคุณอาจจะไม่อยู่ที่ว่าการเอานิ้วไหนไปลงตรงไหนนะปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่าบางที คุณ แอนมือ ลงไปมากเกินไปเวลาจับแล้วมันก็เลยทำให้แบบว่าไม่ถนัด นะฮะ หรือบางทีคุณเล่นไปจาก E เนี่ยคุณอาจจะยกสูงนะครับปล่อยมือไปอย่างเงี้ยตาปบลงมามันมีโอกาสพลาด นะดังนั้นการที่ปลดล็อกตัวเองนะครับโดยการ เอามาให้ใครสักคนหนึ่งได้ฟังถ้าคุณยังไม่กล้าพอในโลกออนไลน์ก็คือเพื่อนสนิทของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณใครสักคนหนึ่งที่ คิดว่าคุณสนิทที่สุดแหละนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับดีๆขำๆไปเนี่ย นั่นก็ไปด่านแรกด่านนั้นก็ได้นะฮะแต่ถ้าคุณโอเคละฉันคงไม่กล้าเล่นให้เพื่อนสนิทฟังแต่เนี่ยมันล้อตายเลยนะดังนั้นก็เอาเพื่อนที่ไม่ได้สนิทกันในชีวิตจริงในโลกออนไลน์ใน Facebook นั่นแหละนะลองใช้วิธีนี้ดูนะครับแล้วมันจะเหมือนจะเป็นกระจกสะท้อนนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะฮะ เอาประมาณสักสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยทำประมาณสัก 60-70% เนี่ยผมว่าคุณใช้เวลาไม่ 4-5 ปีเหมือนบางคนหรอกนะผมคิดว่า น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนคุณจะเห็น ข้อแตกต่างจากตั้งแต่ที่คุณเริ่มมากับมาเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้นะฮะทุกคนผมย้ำ ช่วงท้ายนะฮะว่าถ้าคุณปล่อยให้ 4-5 ปีผ่านไปโดยที่คุณยังตีคอร์ดไม่เข้าจังหวะเลยนะฮะ คุณร้องเพลงไม่เข้ากับเสียงกีตาร์เลยเนี่ย มันท้อนะครับทุกคนนะดังนั้นในตรงนี้มันเหมือนเป็นดาบสองคมไงฮะบางคนเล่นไปแล้วแบบว่ากลัวโดนล้อกลัวโดนว่าร้องไม่ถูกคีย์ให้เล่นไม่เข้าจังหวะเอ้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้นกล้าๆหน่อยฮะถ้าคุณกล้าที่จะหยิบมันออกมาแล้วถ้าคุณกล้าที่จะเก็บเงินไปซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งถ้าคุณกล้าที่จะบอกว่าฉันจะเป็นนักเล่นกีตาร์ไม่ต้องเป็นนักเป็นมืออาชีพหรอกนะฮะคุณก็ต้องกล้าที่จะนำเสนอสิ่งที่คุณชอบคุณรักมันเนี่ยเอาไปให้คนอื่นนะฮะวันนี้ไม่ดีนะครับพรุ่งนี้อาจจะดีกว่าเดิมสัปดาห์หน้า เพื่อนอาจจะอยู่เฉยๆไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรตอนแรกอาจจะรำคาญไปไปมาๆอาจจะไม่มีอะไรแต่สักพักสักวันหนึ่งถ้าคุณไม่หยุดนะผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาชื่นชมคุณแล้วก็ขอให้ เฮ้ยเอาอีกสักเพลงหนึ่งให้ทำไมเลิกเล่นเร็วจังวะ นะฮะเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเนาะโอเคนะครับวันนี้มาให้กำลังใจนะสำหรับใครที่ยังฝึกกีตาร์แบบหลงทางกันอยู่ 4-5 ปีไม่ใช่น้อยผมว่า1ปีแล้วคุณยังเล่นเพลงแรกไม่ได้สักทีเนี่ยผมว่ามันก็นานพอสมควรแล้วนะดังนั้นให้กำลังใจนะครับฝึกกันต่อไปอย่าข้ามขั้นตอนไปในสิ่งที่ควรจะเป็นไป อาจจะไม่ต้องใจร้อนมากแต่อย่าเฉื่อยชานะครับไม่รีบก็จริงแต่ให้มันสม่ำเสมอเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน